พี่น้อง
อ๋อ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อีกดอกหนึ่งก็เก็บเอา
เอา
เก็บเอาเก็บเอา
เก็บเอาเก็บเอาเก็บเอาใส่ตา
ใส่กระตาค่ะพี่น้องนี่ใส่กระตาไว้ค่ะ
นั่น
ป๊าด มาพ้ออีกสองดอกค่ะพี่น้อง
ดอกบักใหญ่หนึ่ง
ดอกบักใหญ่อีกแล้วพี่น้อง
เก็บเอา
บานเติงเครื่องอีกแล้วค่ะ นี่ก็แม่นเด้ค่ะพี่น้อง
เก็บเอาเก็บเอา แม่แตงเก็บเอา
พี่น้อง นี่ก็แม่น
แต่ว่ามันเกิดแต่เมื่อวานนี่ เกิดแต่เมื่อวาน
เมื่อวานนี่บ่เห็นค่ะพี่น้อง
เอาใส่ตา
บ่เห็น เอาใส่กระตาค่ะพี่น้อง ใส่กระตาก่อนค่ะ
พู้นน่ะ ได้อยู่หักเฒ่า ได้อยู่หักเฒ่า นี่เด้ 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 เอาทำไม
ดอกนี้ก็พอกินได้อยู่เนาะ ดอกนี้ก็พอกินได้อยู่ค่ะพี่น้อง ดอกนี้ก็พอกินได้อยู่ เก็บเอาขามันค่ะ
บ่ทันได้เฒ่าแฮง
ป๊าด พู้นน่ะ มูตนาอีกนะ
เพีย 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 เพีย
มูตนาอีก
เอา ป๊าด มา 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 เก็บเอา เก็บเอา เก็บเอาใส่ตา
เก็บ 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 ป๊าด
โต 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 โต
ยังกินได้อยู่ค่ะพี่น้อง ยังกินได้อยู่
แต่ว่าขาใหญ่ๆ เนาะ
เอาขา
อ้วนๆ
ขาอ้วนๆ กินบ่ได้ก็กินขามัน ค่ะพี่น้อง
ป๊าด พุ่นซุ่มหนึ่ง พุ่นซุ่มหนึ่ง ใส่ตา ใส่ตา
ได้ตั้งสี่ดอก ห้าดอก
ใส่ตา
เสียดายเนาะ มื้อวานนี้ก็มาอยู่ก็บ่เห็น
เอาพุ่น ดอกหนึ่ง เอาทำไม
บ่แม่นดอกหนึ่งที่แม่ต้อย
ติ มีจักดอก
หลายดอกอยู่
เออ เอา ป๊าด
บัง ป๊าด ค่ะ ยุ่มนี่ ยุ่มนี่ก็พอกินได้อยู่ค่ะพี่น้อง
พุ่นน่ะ
ยุ่มนี่ก็พอกินได้อยู่
อยู่ในพุ่นก็มีแหม แตง
เบิ่งค่ะ
พุ่นแม่ในป่าบักนัดพุ่นแหม
ใส่กระตา
เดี๋ยวเอาหมู่นี้กันเด้อ เอาหมู่นี้กันเด้อ มา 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 หมู่หนึ่ง เก็บเอา
แม่ต้อยเก็บ คือบ่งาม ก็บ่เอาดอกหนึ่ง บ่งาม
โอ้ย
บ่งาม
งามก็เอา พุ่น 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 ในพุ่น
ใช่ล่ะ
ในป่าบักนัดพุ่นน่ะ นี่แหม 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 พุ่นน่ะ บักหลายดอก พุ่นงาม เอา
จังได๋สิเห็นล่ะ
พุ่นน่ะ พุ่น เอา เก็บเอาแม่
ส่องกล้องเข้าไปทางไหนก็ได้ล่ะ
นี่เด้ เก็บเอา
วาย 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 วาย
เอาที่งามคักแท้ ก้มลง เก็บเอา พุ่น
เปิดพุ่มไม้
แต่ว่าในเฒ่าเด้นะ
เห็ดยังบ่เฒ่านะตัวนี้เนาะ
เก็บเอา เก็บเอา
ใต้ดินก็มี ใต้ดินก็มี
เอา ตั้งใต้ก็มี
เป็นค่ะพี่น้องเก็บ
เก็บเอา
เก็บค่ะพี่น้อง
เออ อยู่ในป่าบักนัด
ป๊าด เบิ่งดูนะ ดอกบักใหญ่ ขาบักใหญ่ เห็ด
ขา เบิ่งดูเบิ่งขา
ขาบักใหญ่ค่ะ
แล้วก็จุ่มๆ อยู่
ป๊าด
พูดนะ
พี่น้อง ต้องหลายดอก
พูดนะ
สิอ่อนด้วยกันยุ่ม ใส่กระตากระตามาใส่กระตามา
มาพี่มาพี่มาพี่พี่ เอาพี่ดอกหนึ่งโอ้ยเกี่ยวว่าตั้งเนาะนี่เนาะ เพี่ย พี่พี่พี่มาเอามาเอา พูดดอกหนึ่ง นี่ดอกนี่ลูกหนึ่ง เอากระตา ใส่
เอาสองดอกนี้ก่อนเนาะ
เออเอา พูดนะ
เอาสองดอกนี้กับพี่น้อง
เออเก็บใส่
กระตากับพี่น้องใส่กระตา
ป้าดอกนั้นมาขายาวสักละพูดนะ
เอาดอกนี้อีกเอาดอกนี้อีกเอาดอกนี้อีก มันป้ามันป้ามาเอาอีกค่ะพี่น้องไปนะ
โอ้มันเกิด ใหญ่กันเนาะ
นี่แต่ดอกบักใหญ่กันค่ะเบิ่งค่ะพี่น้อง
อุ้ยแค่แม่หมู่บ้านคือสิพอดีค่ะ
เมื่อวานนี่ก็มาอยู่เด้กับพี่น้องหันบ่เห็นแหม มาอยู่เมื่อวานนี่หันบ่เห็นเพิ่น
เบิ่งข่อยปรากฏว่าเห็นน่ะดอกนั้นเอาได้บ่
บ่มันเฒ่าจะเอาตะขามันก็ได้เอาตะขา
จากว่าเห็ดปั้นปูจากว่าเห็ดอัน
เห็ดปวก
เห็ดปวกเก็บเอาไม่เต้
เห็ดปวกเห็ดปวกค่ะพี่น้อง
เออเก็บเอา โอ้ย
เห็ดปวกโอวุโซโอเคอีกแล้ว
เห็ดมันปูก็งามงามพูดอ่ะ เออ
เห็ดปวกค่ะพี่น้อง
พูดอ่ะ
เก็บค่ะพี่น้องเก็บไปน้ำกัน
นั่นดอกนึงแต่นั่นดอกนึงอยู่ในใบตองอัน
ดอกนึงค่ะพี่น้องดอก
เออในใบตองดอกนึง นั่นแม่นั่นแม่ นั่น
ใบตองปก
น้อยอะไรก็ได้
น้อยอะไรกับใบตองปกค่ะพี่น้อง
ไม่เห็นเอา
ยุ่มนี่
เก็บเอาเก็บเอาในเทละดอกสองดอกเข้ากับสิตื้มกันตัว กูได้เห็นมันปลูกก็มาหลายเท่ ปาด สีงามแต่เห็ดอีหยังอะไม่เที่ยง สีงามเถอะเห็ด
อันนี้ก็เป็นเห็ด
เห็ดสีแดงวะ
เห็ดน้ำหมากค่ะพี่น้องบ้านแม่แตงอันนี้เห็ดน้ำหมากว่าเป็นเห็ดกอค่ะแม่แตงก็เอาคือเก่า
เห็ดกอต่างหากเนาะ
เห็ดกอก็ต่างหากอันนี้เป็นเห็ดน้ำหมากค่ะมากก็มาพ่อ
พ่ออีกแล้วเห็ดอีหยังอะแม่แตง
ไปย่างมากก็มาพ่อค่ะ
เอาดอกงามเนาะ
ดอกงาม
เอาเก็บเอาเก็บเอา
เก็บเอาเป็นเห็ดดินกินได้คือเก่าค่ะพี่น้องแม่แตงก็สิ
มาใส่ตา
ใส่กระตาตื้มกันไป
เที่ยละดอกได้หลายดอก
ได้หลายละดินนะคะ
เที่ยละดอกได้หลายแล้ว
ก็มากับมาพ่ออีกแล้ว
พ่ออีกแล้วพ่ออีกแล้ว
เอากระตามาใส่ไปต้อย
เที่ยละดอกเขาก็เอาโลด
แม่นเก็บสะสมกันไปค่ะ
เขาก็มันละเด้ล่ะเด้ ปาด เก็บเห็ดปวกไก่น้อยพี่น้อง เห็ดปวกไก่น้อยตรงนี้ โอ้ยใช่เราจังสิเก็บเอาดอก
เออกระทายแล้วคนละเขา
จังสิเก็บเนาะ
เออ
พูดน่ะอยู่ในหูก็มีไหม
ไปซื้อไหม
พูดน่ะแม่งคือหลายคักสิพี่น้องมาเก็บซอยมาเก็บซอยนี่เด้อ พูดน่ะ เบิ่งสิพาไปเบิ่งหมู่นั่น เป็นหยังคือบ่ออกหลายออกหลวงคักแท้พูดน่ะ โอ้ย เพิ่นก็เอิ้นว่าเห็ดปวกไก่น้อยว่าซั่นพูดน่ะ ยุ่งแฮงหลาย เด้อ มาเก็บเห็ดปวกไก่น้อยนำกัน สิพามาเก็บเห็ดปวกไก่น้อยซะละ ซะละ ยุ่มนี่แห้งหลายคักเด้อ พู้นล่ะ เห็ดปวกไก่น้อย พู้นล่ะ ปวกไก่น้อย เห็ดปวกไก่ใหญ่พี่น้อง คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า